แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ข้อสิบเก้า วรรคสอง ในการประชุมสภาท้องถิ่น ถ้าไม่มีเลขานุการสภาเลขานุการสภาท้องถิ่น มีแต่มีแต่ไม่อยู่หรืออยู่แต่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ หรือไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ให้สภาท้องถิ่น เลือกสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือข้าราชการ หรือพนักงานขององค์กรปกครองท้องถิ่นคนหนึ่ง เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการสภาท้องถิ่น เฉพาะในการประชุมคราวนั้น โดยให้นำความในข้อ สิบสาม และข้อ สิบหก วรรคสอง มาใช้บังคับโดยอนุโลม เว้นแต่การลงคะแนนเลือก ให้กระทำโดยวิธีการยกมือในข้อ สิบสาม วิธีการเลือกเลขานุการสภาท้องถิ่น ให้ประธานสภาท้องถิ่นนำวิธีการเลือก รองประธานสภาท้องถิ่นตามข้อ สิบสอง มาบังคับใช้โดยอนุโลม และเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ขอให้ที่ประชุมได้พิจารณาเสนอชื่อ ผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่เลขานุการสภาเทศบาลตำบลกระจับ ในการประชุมครั้งนี้เป็นการชั่วคราว โปรดเสนอ โปรดให้สมาชิกเสนอทุกท่านเสนอนะครับ ขอเชิญครับ เชิญท่านสทพรเทพนิธิวัฒน์ครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพ ผมสทพรเทพนิมินิวัฒน์สมาชิกสภาเขตสองนะครับ ขอเสนอผออารยา พิทักษ์ภากรนะครับผู้อำนวยการยุทธศาสตร์ และงบประมาณครับเป็นเลขานุการสภาชั่วคราวครับผม
ครับ ขอผู้รับรองสองท่านครับ ครับ ท่านสทถากรนิรุตบวรทัศน์ สทเสียงผู้ประดิษฐ์พงศ์ครับ ผู้รับรองนะครับ ครับ มีสมาชิกท่านใด ที่เสนอชื่อ ท่านอื่นอีกหรือไม่ครับ ขอเชิญครับ ถ้าไม่มีผมขอมติที่ประชุมสภาเทศบาลตำบลกระจับ ท่านใดเห็นชอบให้ ท่านผอ.อาริยาพิทักษ์ภากร ได้ดำรงตำแหน่ง เลขานุการสภาชั่วคราว ผมขอ ขอทุกท่านยกมือครับ ครับมติเอกฉันท์นะครับ ครับขอเชิญท่านผอ.อาริยาพิทักษ์ภากรมามาเป็นเลขานุการสภาครับ
เคยนั่งนะ
ไม่เคยนั่ง
อันนี้เคยเป็นเลขานุการสภามา น่าจะสิบปีแล้วนะครับ อันนี้มวยเก่าครับ
ผ่านผ่านทะเลาะทะเลาะปอกเปลือกมาเยอะครับ เคส
ครับเชิญท่านเลขาครับ
ประสบการณ์เยอะ
เอ่อขอขอบคุณนะคะก็แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมานั่งที่เดิมหนึ่งวันนะคะ ค่ะก็เข้าสู่เอ่อ วาระการประชุมเลยแล้วกันนะคะ ประกาศสภาเทศบาลตำบลกระจับเรื่องเรียกประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยแรกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่สภาเทศบาลตำบลกระจับได้มีมติในการประชุมสภาเทศบาลตำบลกระจับครั้งแรกเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกำหนดให้มีการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยแรกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำหนดไม่เกิน สามสิบ วันนั้น อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล คศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และข้อ สิบหก ยี่สิบสอง แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น คศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จึงให้เรียกประชุมสภาเทศบาลตำบลกระจับ สมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำหนด สามสิบ วัน จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมาโนช แป้นน้อย ประธานสภาเทศบาลตำบลกระจับ
ครับขอบคุณท่านเลขา สภา ครับได้ยินประกาศเรียกประชุมสภาวันนี้เป็นวันเป็นการประชุมสภาเทศบาลตำบลกระจับ ในสมัยประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมขอดำเนินการ การประชุมตามระเบียบวาระดังนี้นะครับ ในระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องประธานแจ้งที่ประชุมทราบก็มีด้วยกันสามเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับวันนี้ก็เป็นการแนะนำตัวข้าราชการใหม่หนึ่งท่านนะครับ ท่านร้อยตำรวจโทสมศักดิ์ธนศักดานะครับที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลกระจับขอให้ท่านแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมครับร้อยตำรวจโทสมศักดิ์ธนศักดานะครับ ก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านนายกมนัสใจเจ นะครับแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษา ครับ สำหรับส่วนตัวผมนะครับก็ จะใช้ความรู้ความสามารถที่จากอดีตเคยรับราชการ กับตำรวจในพื้นที่มาก็ประมาณ สี่สิบ ปี ครับก็ ตั้งใจไว้ว่าก็จะ มาร่วมพัฒนาครับเทศบาลกระจับของเราทำให้ไปตามทิศทาง และแนวคิดของท่านนายกมนัส พร้อมที่จะ ครับ ร่วมรับใช้พ่อแม่พี่น้อง ท้องถิ่นชาวเทศบาลกระจับไปกับพวกเราทุกคนครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำตัวเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับท่านที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลกระจับนะครับ ท่านร้อยตำรวจโทสมศักดิ์คณะศักดานะครับ เป็นที่รู้จักกัน มานานมากครับ เรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่อง การฉีดวัคซีนของเทศบาลตำบลกระจับเรานะครับ วันที่ยี่สิบสี่ ก็ขอให้ท่านสมาชิกทุกท่านช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามนะครับ ช่วงนี้ในเขตเทศบาลตำบลกระจับเราได้มีการก่อสร้าง ถนนท่อหลายๆโครงการนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในเขตพื้นที่การก่อสร้างนะครับ ช่วย ไปตรวจไปดูการก่อสร้างว่าถูกรถถูก ระเบียบถูกข้อบังคับอะไรหรือไม่นะครับ ช่วยกันดูแลด้วยนะครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่สองนะครับ เรื่อง รับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลตำบลกระจับ สมัยสามัญสมัยที่สี่ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามที่เทศ ตามที่สภาเทศบาลได้มีหนังสือเชิญประชุมสภาเทศบาล พร้อมจัดส่งสรุปรายงานการประชุม สภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่สี่ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนหนึ่งชุด ให้ท่านสมาชิกสภาได้รับทราบเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านได้พิจารณารายงานการประชุมสภาเทศบาล หากมาหากมีสมาชิกสภาท่านใด จะขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็ขอเชิญได้นะครับ